สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกินอะไรกันตามมาดูเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีทั้งที่พักคาเฟ่และอาหารจ้าไปดูกัน และนี่นะคะเราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านเขาก็จะกว้างขวางเหมือนกันนะคะ มีโซนให้นั่งเยอะมากๆเลย และในเขามีสวนเล็กๆด้วยนะคะ มีทางน้ำไหลบรรยากาศดีมากๆนะคะ มีแบบนี้แต่เขาปิดน้ำไปแล้ว จะมีน้ำแบบไหลมาแบบนี้เป็นเหมือนทานน้ำคือบรรยากาศดีมากๆ ถ้ามาตอนกลางวันน่าจะสวยมากๆเลยนะคะ ขนาดตอนกลางคืนมีเปิดไฟแบบนี้ก็สวยนะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นโซนที่พักของเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าสั่งอาหารเขาแล้วมานั่งกินข้างนอกก็ได้ แต่วันนี้ฝนตกก็เลยจะไม่ได้มานะคะ ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดไปก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ แล้วเขาก็จะมีเนี่ย วัสดุในการปลูกต้นไม้มีกระถางแบบนี้นะคะ และข้างบนนี้เป็นห้องพักนะคะ สามารถมาพักได้เลย บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มีสองชั้นนะคะเพื่อนๆ และก็มีโซนคาเฟ่อยู่ด้านหลังนะคะ แต่ไม่ได้ไปนะคะ เราก็มานั่งโซนกินข้าวกันละกัน ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ ก็เป็น กุ้งย่างนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มแบบแซ่บๆมาก มาพร้อมกับครกจิ๋ว มาแบบนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะเดาออกแล้วแหละว่าร้านนี้ร้านอะไรนะคะ เฉลยแล้วกันนะคะ เป็น ร้าน ติดอ่างที่อ่างศิลาชลบุรีนะคะ มี ที่จริงมีเมนูหลายอย่างนะคะ แต่วันนี้ก็สั่งสลัดกับข้าวมาแบบกินเบาๆนะคะ อีกคนเขาจะกินสลัด แต่เราจะกินข้าวก็เลยคนละจานไปแบบนี้นะคะ เป็นมื้อเย็นที่เบาๆ เบาเขานะ แต่ไม่ได้เบาเรา <laughs> เราจัดเต็ม เราจัดหนักนะคะ นี่น่ากินมาก เขาทำมาแบบนี้เลยนะ ตาแบบนี้เลยจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่งหนิง เค เจ Channel ด้วยนะคะ ไว้มีโอกาสจะพามาอีกนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็มาชมบรรยากาศนอกร้านกันนิดนึงนะคะ เขาก็บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนกลางวันน่าจะ ได้เห็นอะไรชัดกว่านี้นะคะ เขาเพิ่งปิดน้ำตกไปทานน้ำไหลไปนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะให้พาไปเที่ยวไปชมที่ไหนละแวกนี้อีกนะคะ ก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืม ติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย บ๊ายบาย